มาเบิ่งปลาพี่น้อง มาเบิ่งปลาเด้อนี่ นางหล่าดูดหนอง ได้ปลาแล้วนี่ มีแต่ปลาข่อ โอ้ บ่เห็นมีปลาดุกเนาะ ปลาข่อ ปลาบู่ ใส่ปลาบู่ ปลาพี่อ้าย โอ้ย ปลาบู่ตัวใหญ่เด้อนี่ เออ ปลาบู่ นั่น เออ คัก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  พู้นพี่น้อง พู้น ดูดอยู่พู้น พู้น งมอยู่พู้น หนอง ยังบ่ โอ้ย บ่หมดง่ายดอก ปลานี่ยังหลายอยู่ เพิ่นเอาไปขายแน่เมื่อวานนี่
ไม้ตันจะต่ำลงอีก ที่เห็น นี่นี่
เออ มื้อนี้นี่ เอาจักรดูดนี่ต้องแฮงมื้อนี้
แม่นนะ
เอาจักรดูดนี่แฮงมื้อนี้
อะคำ
ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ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  ดุกดิกดุกดิกดุกดิก อะดุกดิก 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 ใส่ลูกตัวเด้ ใส่ลูกเด้ ใส่ลูกอีดุกดิกอยู่ไส ฮะ นี่พี่น้อง คู่แฝด คู่แฝดสีน้ำตาล นี่ อันนี้ก็คู่แฝดคือกัน อะดิก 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 นี่ก็คู่แฝดคือกัน โอ้ย ได้ลูกงามแต่นะดุกดิก แม่ขี้ร้ายสิตาย ลูกได้บักงามหนึ่ง โอ้ อ่ะ กิน กินนมแม่หั่นกิน กิน คู่แฝดข่อยอ้วนอ้วนเด้อ คู่แฝดข่อยก็อ้วนเด้อ ไปด้วยเด้อ เออ เป็นตาแพงพี่น้อง
อันนี้เขากิน บักปลาซิว
คู่สีน้ำตาลอันนี้ อันนั้นคู่สีดำ พู้น กินนมแม่ นมเหี่ยวๆ นมแม่นะ พู้น พู้น โอ้
อันนั้นก็กำลัง
แห้งซื่อๆ ได้นะ มันเบิด
อันนั้นซื้อนมให้กิน บ่กิน ยำข้าวให้กิน กับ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  อันนั้นนะ
กินกับปลา
นางน้อย
บ่กินใส่แนวกินนะ
โอ้ กินนมไป
บ่กินใส่แนวกินนะ
กินกับปลา
กินนมแม่
สองโตนี่ค่ะ
ฮึ บ่กิน เอาใส่ให้แล้วบ่กิน
กับกับกับ
เออ
ยำข้าวละลายแล้วกินดีขนาด
นางน้อยเพิ่นยำข้าวให้กิน พี่น้อง เอาขึ้นมาอีกแล้ว เอาขึ้นมาอีกแล้ว ได้ปลานิลกุ้งพลอย โอ้ยนะ กุ้งน้อยๆ กุ้งพลอย โอ้ย ล้าง คันล้างสวิงมันก็สิออกหมดแล้ว นี่สิล้างได้ใดเนาะ น้อยอีหลีกุ้งก็ได้ โอ้ย โอ้ย มันปักมือ โอ้ย สามตัวบ่ ปลานิล พอดีปิ้งซ้ำนี่ เพิ่นเอาแยงสอนเอาเด้อ เอ้ย มีปิง มีปิงเด้ นั่น ปิงเค็ม ปิงเค็ม ในปลานิล <laughs> เฮ้ย นางหลาไปจัดการแล้ว ถิ่มใส่ไผ่พี่น้อง ไก่น้อยหนึ่งกระดองออกเลย
นั่น เห็นบ่ ปล่อยปลาแล้ว
จะเป็นห่าวแท้ๆ เนาะ โพดปลาตัวนี้ เอาลง เอาลง เออ จกออก เอาปลาเลือก เอาปลาตัวใหญ่ใส่ถังหั้นซะก่อน
เมื่อนะ เขาให้กินคนละละ
จะหันมาดองบ่ ปลานิลพอดีปิ้ง
เบิดแล้วนะ บ่มีแล้วนะ
เฮ้ย ย่านปิงนางอันนี้
โอ้ย ขนาดเขาจ้างเงินมื้อหนึ่ง 300,000 เขายังบ่ไป จะมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอย่างน้ำ ปิงไงนะ เห็นเป็นตาย้านจะมาตีจะบ่สู้น้ำหนองมันใหญ่แบบนี้
หอยนะใช่นี่บ่ ใช่ละหอยอ่ะ
หอยบ่เคยอยู่ฝุ่นหมด
พุ่น เอาลงพุ่นล่ะ
เออ
นะหัน ใส่น้ำพอ พอดีปิ้ง ปลานิล เฮ็ดต้มยำ
แม่น
ต้มยำปลานิลแซ่บเด้ ต้มยำก็แซ่บ
แม่ไว้นะจ๊ะ
เอ้ย เฮาไปถอกอยู่นะหั่น ก็เอาขึ้นมาถอกอยู่เทิงพี้ละวะ มันก็ดองแล้วนะ เอาไปใกล้ๆ หั่นแท้ เลยสิบ่ได้กินจักโตเลยล่ะ
ปลาใหญ่เพิ่นจะไปปล่อยใส่อ่างน้อย ว้าว
เอ้า ก็ลอยลิ้น มันบ่ไปใช่ดอกอยู่ในอ่างน่ะ
อ้าว เห็นอีกแล้วบ่
มันสิบ่ได้หยังแล้วนะ
อุ้ย ตัวบักใหญ่นึงแม่
ใส เห็นปิงอีกแล้ว ใสล่ะ
ใสล่ะ กี้นี่
ไอ้นางหลา โอ้ย โตย่านโตบ่ต้อง
นี่ นี่ นี่
ใส ใส
นี่ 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 เห็นบ่ เดือดๆ อยู่นี่ นี่ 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 เฮ้ย
เออ หมุนเข้าเลย
มันบ่มีหยังให้อะไรป้านี่แหละ
ปลานางหลาเพิ่นให้แม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้แม่เอาเมือกินอันนี้นะ
มาเฮ็ดแห้งพี่น้อง
บักละลาย เออ เฮ็ดแห้ง เอาจุ่มไปลงน้ำก่อน ให้แม่เมือกิน เทลง มันจังเห็น จังเบิ่งปิงง่าย แต่สั่นมันบ่เห็น บู๊ สิล้างไปได้วะอันนี้
เลือกเอานี่แหละ เลือกเอาก่อนแล้วแม่เอ้ย
เลือกได้เลย กุ้งน้อยๆ นี่เฮ็ดได้สิได้มัน
เดี๋ยว จะพาใจเย็นๆ คะแนนบ่เคลียร์ๆ เบิ่งบ่มีปิง แล้วก็เอาลงน้ำเลย ว่าซั่นว่าซี่เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ย่านปิง เก็บออกละแม่งนะแม่ ปลาสอกปลาซิวนี่เก็บใส่หม้อนะ กุ้งกิ่งเอาออกซะก่อนแล้วว่าน้ำเปื้อนนะ
เลือกเอาแต่กุ้ง
เลือก
ยังสิเอาลงหั่นอยู่ได้ เอาลงนี่ได้ไหมเอ้ย
เลือกกุ้ง เลือกกุ้ง เลือกปลาซิว เขาก้อยนำกันเหรอวะ
ยังสิได้เอาลงหั่นอีกได้ บ่แม่นได้แม่นแล้วน้ำเดียวได้อีกสองสามน้ำหมดแล้ว น้ำเดียวบ่แล้วเขาว่า
ยามใดสิแล้วเด้ เลือกแบบนี้เด้ เออ เลือกขี้ย่านแนวนี้นะ เอามือกวดแนวนี้โลดเป็นแนวใด
<laughs> ปกยานคือเดียวรู้รู้
เอามือกวดแนวนี้นะ ก็เก็บเก็บจังซี่
แหละ เด้อเจ้าไอ้ลูก เพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้าน แต่เอามือลูบๆ
ย่านข้อยก็บ่ได้ปานเจ้า มือเขี่ยแล้วนี่มันก็จังนั่นมันสิแล้วไว คันเฮ็ด ก็เฮ็ดแต่เนาะ เขี่ยนี่นะก็จับ เก็บเอากุ้ง เก็บเอาตัวมันเก็บได้แล้ว หน่อยหลายก็มันก็เอาบ่เป็น มันน้อยโพด มีสิทธิ์ลงหนองแหละ
โอ้ สิทธิ์บ่ได้ดอก มันยาวปานนี้ล่ะ
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่
เลือกเอาตัวส่ำนี้นี่แหละ ตัวมันเอาได้นะ แหนก็แหน
นี่ต้องเอาเลือกอันนี้ออกก่อนๆ
แหนก็หลายแท้
ดึงเอาแหนอันนี้ออกนี่ นี่ จังได้
อันนี้สิซะ
บ่ซั่นมันบ่เป็นเลือกแบบนี้ คันเลือกเป็นโตพู้นแหล้ว
ปลาเข็ง ไปพุ้นปลาเข็ง เอ้า เป็นหยังเด้ โอ้ย ตัวใหญ่ เพิ่นเห็นตัวใหญ่เด้อสิเพิ่น เอ้า ตัวกูพุ่นน่ะ เห็นตัวใหญ่เอาบ่ได้
นี่ เอาออกแนวนี้แม่ มันง่าย เอาขี้เหงื่อนี่ออกก่อน มันเป็นคือ โอ้ย ตื่นเด้
เอาแน่นี่ โอ้ย สิย่านเกินละหน่อย
อีหลี
เกินไปโพดแหละ
เป็นลมเทื่อหนึ่งแล้วนะปีงนี่
โอ้ย ข่อยก็ย่าน
ดำนาอยู่เนาะ โอ้ย เดือดๆ มาใส่
ปานเจ้าดอกข่อยนะ
ขนาดยืนอยู่เทิงนายังซีดพอแฮงล่ะ
นอกจากว่ามันจับ เออ ข่อยย่านแท้มันจับนะ
คันจับเขาสิบ่ตายเลยพวก
มันบ่จับนะ ข่อยบ่ได้ย่าน
คันมันจับปั๊บก็เห็นแล้วละลายมัน คันมันบ่เคยจับก็ยังซ้ำนี้ กับบง อันบงกะเล่นหนึ่งบ่เอานำเลย
โอ้ย กะเล่นข่อยย่านแล้วกะเล่น เดี๋ยวเห็นข่อยย่านมัน ย่านมันดองใส่
ย่านมันกระโดดกัดคอ เบิ่งคือมันเซียนอันนั้นนี่แหละ
มันดอง
เออ ตามจริงอะอยู่ซื่อๆมันก็บ่ได้ดองได้ อีพ่อเราว่าหมดจื้อมันจังดอง แบบมีแนวคบแนวหยังมัน
เลือกแหออก แหนออกพี่น้อง เก็บแหนออก
เลือกแหนออกง่ายกว่านะแม่
แหนออกก่อน
เขาเลือกตัวปลานี่บ่เป็น เลือกตัวปลา เอ้า ผิดกันละบัดนี้ เดี๋ยวอีแม่ก็บ่สะเลาออกเลยบ่แม่
สะเลาอยู่ โอ้ย กุ้งน้อยเลย มาเบิ่งสองสาวเพิ่นเลือกกุ้งพี่น้อง
เป็นน้ำ
เป็นน้ำสมุนไพร
ดีกว่าไปกินเป็นเม็ด
เอา มันเป็นยาบำรุง ยังมันบ่แม่นยาปัวเด้ แบบ
ยาสมุนไพรปัว
เว้าง่ายก็
ดูกปัวทุกอย่างในร่างกายว่าซั่นซะ
บำรุง บำรุงแม่
มันเป็นยาบำรุงแน่หยังแน่
เอ้ย ตุก
ซื้อ
สิเว้าง่ายก็บำรุงกระดูก บำรุงตับ
สี่ขวดนะ
ไต ไส้พุงนะยาย
สี่ขวดพอดี 7,000 บาท 8,000 บาท แต่เขาลดให้ จ่ายเงินสดเขาลดให้ 7,000 บาทเมื่อวานนี้
ยาโฆษณา
ข้อยก็กิน ซื้อกินลองเบิ่งนี่แหละ
จะกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เลยแม่ เจ้าก็จะเปลี่ยนแล้ว
บ่เคยซื้อแพงปานนี้
ได้ว่าดีหรือบ่ดี
พอดี 4 ล้านกว่า ซื้อยาเมื่อวาน
ดีกว่ากินเป็นเม็ดนะ
บ่เคยซื้อยาแพงปานนี้ เมื่อวานวะ เอาสุขภาพไว้ก่อนวะ เอาเงินไว้ก็หมดซื่อๆ
แม่นแหละ
ก็เลยซื้อยาซะ 7,000 บาท
เงินซื้อยาเงิน
ซื้อเมื่อวานนี้ กินก็ง่ายแซ่บๆ ยานะ
มันสิบ่กินข้าวนอนแซ่บกว่าเก่า
นึกว่านะ หาก็กิน
ดีงาม
หาก็กินนั่น มื้อคืนนี่กับมื้อเช้านี่แหละ ลองเบิ่ง ทางคนก็ยังงมกันอยู่ ยังบ่เบิด น้ำยังบ่เบิด มันดูดจัก ตั้งแต่ดูดจักมันก็สิเบิดอยู่ดอก ยังงมกันอยู่
บ้าแล้ว หาเดี๋ยวให้
ขายน้ำกินแหน่ ขายเงินมาซื้อบักพริกปลาแดกแป้งนัวแหน่ กินมันสิกินได้ไหว เว้า กินแต่ปลาก็บ่อยากคือกันแล้ว ขมือขมือปลา ไม่สิอยาก ขายเงิน เปลี่ยนอย่างอื่นกิน กินอยู่เรื่อยปลา เงินที่นั่น ดูดจังซี่ เบิดจังซี่ก็ใส่เบ็ดเอาก็ได้เนี่ยน้องนี่ ซ้ำสิกินนี่ปลาน้องนี่ก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่ เขาลงปล่อยอีกแล้วเมื่อกี้นี่ตัวบักใหญ่
ไป
เอาลงอีกเลยดิ
ปลาทองบ่หรือปลาเพี้ย
ที่มันปลาเพี้ยเห็นดำๆ
ปลาเพี้ยแล้วจืด
เอาลงไปแล้วปล่อยเพิ่นอีกเลย
เห็นปลาเพี้ยมันขึ้นมาแล้ว เพิ่นคิด
เห็นเท้านะลงปล่อยตัวบักใหญ่ได้สามสองฝ่ามือพุ้น
ของวานก็ตัวหนึ่งเด้
บรรยากาศทุ่งนา แล้วก็ดังไฟนึ่งข้าว
โอ้ย ก็ดีใจเลยเพิ่นเห็นปลามันขึ้นนั่น นอนจมอยู่เมื่อคืน เผาอยู่เมื่อคืนอยู่ โอ้ย ว่าอยู่เด้อปลาทองข่อย ว่า เพิ่นย่านเขาอันมาตึกเบ็ดเอานะ เวลามันขึ้นมาหลิ้นกลางคืนนะ มันเจอจุมเฮาว่านอนบ่ฮู้เมื่อเด้ ไก่ยังเสียไปหาหกเจ็ดโตแล้วไก่จุมเฮานะ
ว่า เขายิงเอาได้เนาะ
เขาเอากลางเว็น
เขาเอากลางเว็นน่ะ ไก่เสียเขายิงกลางเว็น
ไก่มันหากินตามป่าเนาะ
กินตามป่าเขาก็ยิงเอาเลย
แล้วก็มาเจิดกินไก่น้อย แล้วก็พอแล้ว แมวก็แมว แม่แมวดำทึกนั่น เจ้าเก่งแก
มันหาแมวป่าเด้ แมวป่าเด้อน่ะ
มันหากินเองก็เก่งแล้ว
เลือกแบบเจ้าแค่นี้มันบ่แยะ มันบ่ติดขี้ มันขี้ดินบ่ติดมือ
เอาแต่กุ้งแล้ว
เอาแต่กุ้งเลือกเอาในนี้โลด
โตขนาดใหญ่กลางๆ
เอาลงน้ำโลด สบาย
ไว้ไก่กิน ยุบๆ เลย อิ่ม
ให้ไก่กิน
น้อย
ถอกให้ไก่กิน
บาซิวเออเถอะ แต่นางดุกดิกเพิ่นกินกุ้งเบิดคืน
ไข่นางอ้นน่ะหมดแมวกิน ฝุ่นก็ได้
เป็นอันนั้นเนาะ
ไข่ 12 หน่วย แมวไปกินจนหมด
นี่อีแม่ตัวนั้นก็เขี่ย
ไข่ในฮัง
อยู่ เขี่ยไปเขี่ยมาจนไข่เพิ่นก็
พอแล้ว โอ้ ตั้งแมวดีได้อยู่ในหันนะ
แมวลายนี่แม่เนาะ
ตอนนั้นเอฟซีน่ะซื้อหัวอาหารฝากมาให้ ซื้อเงินมา
ก็เลยจักเลี้ยงให้
เออ ฝากหัวอาหารมาให้มันกิน โอ้ย มันบ่ได้แม่นแมวเฮา
ตัวมันมาอยู่นำฮะ
มาอยู่นำสัง มันบ่ได้อยู่ มันไปหมดเลย มันสิอยู่พี่สัง หนีหมดเลย
แมว
แมวเขาเจ้าเลี้ยงไว้หั่นนะ
มันมากิน กินแล้วมันไป
เออ มันตุ้ย มันงาม แมวอะ แต่เฮ็ดได้แบบบางมื้อแบบกะว่าเจ้าของบ่อยู่แล้วมันบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
เห็นอยู่นี่น่ะ ลูกแมงดานี่ฮะ แต่ว่าแม่มันจะอยู่ไส เออ เอาบ่เห็นแม่มันเลยเนี่ย ลูกมันหลาย
อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ลงมานานางหล่า เอาปลามากิน เพิ่นก็ให้หลายเติบ ปลาก็ได้ ในนี่แหละ ปลาเพิ่นให้เนี่ย เอาลงน้ำอยู่นี่ เออ มาแบ่งนางอ้นแหน่ แบ่งนางอ้นกินแหน่ นี่เด้ นี่ เต็มหลายเติบ มากิน เอา คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย
บ๊ายบายพี่น้อง